สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับช่างวิทย์เลิงนกทาซ่อมนะครับ เปิดไม่ดังแล้วนะไม่ดัง แล้วก็แจ็คมีปัญหาด้วยนะครับแจ็คเสียบนะครับ มันจะมีไฟมีอะไรก็วานไปนะ แล้วก็มีไอ้อะไรนะนี่นี่นี่แผงแผงด้านหลังแผงชาร์จไฟโซลาร์เซลล์ของเขานะครับ ถ้าถูกแสงหน่อยก็จะมีไฟเข้ามาชาร์จนะครับไปดูว่าสวิตช์เสียหรือว่าแบตเตอรี่เสื่อมนะครับไปดูด้วยนะครับ แกะออกมาแล้ววะนี่ทำไมไม่ดังเนาะ ไม่น่าจะมีการแก้ไขดัดแปลงอะไรมันไปก่อนหน้านี้นะไม่น่าจะมีนะนะครับมามาดูกันครับ เปิดฝาภายในออกมานะครับก็เห็นเป็นแบบนี้เลย แบบอยู่ไหนเนี่ยนี่เหรอ มันเป็นอย่างนี้เหรอ นี่เหรอ โอ้นี่ไงแบตบูสุดยอดมากเลยแบตต่อขนานกันนะครับต่อขนานกันมีสองเซลล์นะครับ ก็คือก้อนละ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับสองเซลล์ต่อในลักษณะของการขนานกันนะครับ มาดูว่าไฟในแบตเตอรี่มีหรือไม่อย่างไรนะครับ มิเตอร์นะตั้งยี่สิบโวลต์นะครับวัดตรงขั้วลบแล้วก็บวก ได้สี่โวลต์อยู่นะครับแสดงว่าไฟมีแล้วนะฮะทีนี้ลองเปิดสวิตช์ครับ สวิตช์แล้วนะครับเปิดสวิตช์วัดไฟตกคร่อมสวิตช์นะครับขาที่เป็นขาสวิตช์ครับ ก็มีไฟนะครับ ปิดสวิตช์นะครับ ปิดสวิตช์ดูนะครับ ไฟตกคร่อมสวิตช์สี่โวลต์นะครับเปิดสวิตช์นะครับ นะครับก็แสดงว่าในส่วนนี้ สวิตช์ไม่ต่อนะครับไม่ต่อสวิตช์เนี่ยไม่ต่อนะครับ เมื่อสวิตช์ไม่ต่อแล้วเนี่ยเราก็ทำการต่อสวิตช์นะครับ โดยการใช้มัลติมิเตอร์นะ ก็จะเป็นตัวเลขก็ได้นะครับที่เป็นตัวเลขนี้ก็ได้นะครับ ก็ต่อเข้าตรงนะครับแอมนะครับวัดแอมนะครับ มาจนถึงยี่สิบแอมป์อยู่ข้างในนี้จะมีเส้นลวดนะครับ จะวัดได้เท่าไหร่อ่ะ เอามาลองดูครับเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปวัดแอมนะครับแต่ตั้งใจที่จะให้เครื่องทำงานได้เปิดเสียงขึ้นจนเต็มเลยนะครับนะ ดูโหมดโหมดเป็น เอาโหมดเป็น เอฟ เอ็ม ดีกว่าครับจะได้ยินเสียงสาครับนะแล้วทำการเอาสายนะครับไปต่อเข้าตรง ตรงหน้าสัมผัสสวิตช์นะครับ เม็ดจีรีไป แต่มีการดึงกระแสอยู่นะครับมีการดึงกระแสอยู่นะครับ สังเกตนะฮะ ดึงไปร้อยมิลลิแอมป์อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ดังนะพูดถึง น่าจะมีอะไรมากไปกว่าสวิตช์เสียหรือไม่อย่างไรนะครับ นะครับดึงไปอยู่นะ แต่ไม่มีเสียงออกนะครับ เพราะว่าถ้าปรับโหมดเป็น เอฟ เอ็ม แล้วเนี่ยมันจะมีเสียงซ่านะครับ เฮ้ยมันไม่ใช่อะเนี่ยมันต้องแก๊กหนึ่งนะ ตัวนี้มัน เอ เอ็ม ตัวนี้มัน เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม นี่เนาะ แต่มันก็ยังไม่ได้นะครับ มัน เอ็ม พี สาม โอ้นี่ไง โอ้นี่ เอ็ม พี สาม นี่ เอฟ เอ็ม โอ้ยปรับยากนะครับน่าจะเป็น สวิตช์ตัวนี้อาจจะมีปัญหาแล้วด้วยนะครับเอาใหม่นะครับ ยังไม่ได้นะครับสายมิเตอร์นะครับผมจิ้มตรงนี้นะครับ ตั้งที่ยี่สิบแอมป์นะครับแล้วก็ติดจิ้มตรงนี้ มันจะทำให้หน้าสัมผัสสวิตช์เนี่ย เป็นการต่อตรงหน้าสัมผัส นะครับ แล้วทีนี้ยังไม่ดังอยู่ก็ต้องมาดูจุดนี้นะครับ ก็ต้องบัดกรีใหม่นะครับ รวมไปถึง ถ้าจะทดลองทดสอบนะครับก็บัดกรีตัวนี้ดีๆแล้วก็สายไฟจากจุดนี้นะครับต่อนะครับมานี่นะครับ ยังไม่ต้องไปแก้ไขสวิตช์นะครับให้เครื่องเขาดังก่อนนะครับ ทีนี้มันจะใช้งานได้หรือไม่อย่างไรแต่ในส่วนของสวิตช์ตัวนี้ปรับยากอยู่นะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เขานี่ปรับค่อนข้างยากนะครับ มันน่าจะฝุ่นเข้าอะนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะต้องเป่าฝุ่น แล้วก็รวมไปถึงนะครับจุดนี้นะครับมันมีการ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ มันอาจจะมีปัญหานะจุดนี้ก็เป็นได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับนะ ตัวนี้ก็เป็นผลอยู่นะครับ มาดูว่า มันจะเป็นเพราะอะไรนะครับ ผลปรากฏว่าในส่วนของสวิตช์นะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับ ไม่ต่อด้วยนะครับ นะครับเห็นไหม นะครับตัวนี้ลายเดียวกันนะครับ ไม่ต่อนะครับนะกรณีแบบนี้ก็คือจะต้องดำเนินการในสวิตช์โหมดนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆแกะออกมานะครับสวิตช์ก็เป็นแบบนี้นะหน้าตานะครับ ต้องทำความสะอาดสวิตช์นี้นะครับ ถอดเลยนะครับดูดตะกัวถอดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ออกมาด้วยนะครับ แบบนี้นะครับแกะออกมาด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็ทำการทำความสะอาดในส่วนของหน้าสัมผัสนะครับ เห็นไหม ผมนะครับ ดำเนินการทำความสะอาดในส่วนสวิตช์นะครับแกะออกมาทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้ามีเปลี่ยนได้เจ๋วมากนะครับดูตะกั่วออกทิ้งปุ๊บเอาตัวใหม่มาเสียบกับกับกับจบนะครับแต่ว่าในกรณีนี้นะครับนะ บ้านนอกมันไม่ค่อยมีครับ เลยจำเป็นต้องมาเสียเวลาในการล้างตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวประกอบเข้าไปมาดูว่าเครื่องจะดังได้หรือไม่นะครับ ทำการล้างสวิตช์นะครับแล้วก็ประกอบนะครับสวิตช์ที่ทำไปมีสองตัวนะสวิตช์ปิดเปิดกับสวิตช์ที่เป็นโหมดนะครับแบนสวิตช์นั่นนะครับ ออกเปิดมีไฟนะครับไฟตัวนี้ก็คือแฟลชไดรฟ์ เอ็ม พี สาม นะครับ วิทยุ
ศูนย์แปดห้า
ใช้งานได้นะครับในส่วนวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ ในส่วนของแฟลชไดรฟ์นะครับ หาหมองลดเสียงบ่ได้
พี่มาเห็นเธอที่
ล้างทำความสะอาดตัวนี้ก็น่าจะได้นะครับยังไม่ได้ล้างนะหมายถึงแค่ทำความสะอาดในส่วนหน้าสัมผัสสวิตช์เพียงเท่านั้น นะครับก็สามารถที่จะดังได้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็สบายใจได้นะครับและทีนี้ก็ดำเนินการในส่วนของ นี่ครับ โอ้ทำไมเขาเป็นแจ็คแบบนี้ล่ะ ไม่มีนะรูปทรงแบบนี้ เอายังไงดีเอ่ย นะครับรูปทรงปกติทั่วไปมันจะใช้งานได้ไหมล่ะลำบากอยู่นะครับในการที่จะใส่เข้าไปเพราะว่าในส่วนของเจ้าตัว เจ้าตัวแจ็คแบบประเภทที่เป็นแบบนี้นะมันจะเป็นแจ็คชาร์จอย่างเดียวเลยนะครับเห็นไหมครับมีสองขานะผมก็มีแบบติดผิวหน้านะไอ้แบบนี้ไม่มี นะครับมันจะพอเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับผมใช้ไม่ได้นะครับ พูดง่ายก็คือมันเสียบเข้าไปมันได้แค่นี้นะครับดันเข้าไปไม่ได้แล้ว หักแตก เสียรูปทรงไปนะครับดำเนินการไปนะครับ นะครับ
ฝากไว้นำแม่เทื่อละสองหมื่นสามหมื่นพู้น เจ้าคือ
ก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ ตอนนี้ไม่ได้เล่นแร่แปรธาตุอะไรเลย ล้างสวิตช์นี่ ล้างสวิตช์นี่แล้วก็ใส่แจ็คชาร์จเพียงเท่านั้นเอง ช่วยเรื่องทาจบคลิปวิดีโอไว้ครับแล้วพบใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ